ทำไมตอนนั้นกูไม่ยืมไปซะโอ้ยวะเธอคนได้เมื่อก่อนนี้พูดได้ไม่อย่างนี้นะก่อนพูดได้เลยไม่รู้เรื่องเลยอยู่มันพูดกับหน้ากับหลังบอกเป็นความสูงความสองร้อยกว่าโอ้ตกดึกตีสามลุกขึ้นเดี๋ยวมาชี่ มันเหมือนเราอยู่ในเรือโค้งไปเคียงมาเราก็เลยนั่งลงพอนั่งปุ๊บเราก็หงายหลายสวัสดีครับ <Yeah. S 1> อยากให้พี่นกแนะนำตัวเองนิดนึงครับชื่อนางพรชนกแสงนวงค่ะปัจจุบันอายุ57ค่ะเมื่อก่อนพี่นกทำอาชีพอะไรครับ มอก่อนค้าขายค่ะค้าขายตอนนี้ยังทางานอยู่ไหมครับตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วค่ะไม่ได้ทํามากี่ปีแล้วครับไม่ได้ทํามาสี่ปีตั้งแต่เป็นเนี่ค่ะเป็นเป็นอะไรครับเป็นหมองตีบเป็นคนมันเลือดตอนแรกบอกว่าเป็นความสูงครับแล้วแล้วพี่ก็ไม่เชื่อเพราะเราไม่เป็นอะไรเลยปกติ อยู่มันพูดกับหน้ากับหลังกับหน้ากับหลังใช่พูดยังไงครับพูดเหมือนกับพูดไม่รู้เรื่องอะ่ะเหมือนเราตั้งนโมสามจบแต่เราตั้งไม่จบอะ่ะมันมันมันนึกไม่ออกแล้วทีนี้ก็เลยไปหาหมอบอกความสองร้อยกว่าโอ้เขาจับนอนอบานแล้วแล้วก็ไม่นอนนะทละกับ <c oughs> อีก <c oughs> ว่าเดี๋ยวถ้ากลับไปบ้านแล้วถ้ามันเป็นรีบมานะ กลับมาบ้านได้สองวันจะไปกินบักเพื่อนตกดึกตีสามลุกขึ้นจะมาชี่มันเหมือนเราอยู่ในเรือโค้งไปเคีงมาโคไปเขียงมาเราก็เลยนั่งลงพอนั่งปุ๊บเราก็หงายหลังเฮ้ยกูเป็นอะไรวะก็เลยบอกให้แวนไปส่งหน่อยเข้าพาเข้าสแกนเลยพออีกสองวันแขนไปแขนฝั่งไหนครับ ฝั่งซ้ายซ้ายไปไปแล้วพอมาได้อีกสองวันขาขาไปไปหมายความว่าหมายความว่าขาลูกสึกขยับได้ไหมครับขยับได้เลยที่เราไปกินกับเพิ่นวันเกิดวันน่ะตั้งแต่วันนั้นไม่ได้แยกเลยเขาเขาห้ามไหมแต่กระทั่งว่าถ้าสมมุติว่าเราหนักเราจะเบ่งก็ไม่ได้เส้นหันจะอย่างนั้นเลยนะก็คือนอน ใช่<ม>ใช่<ๆ>ก็นอนอยู่งั้น,นพี่นกรู้สึกยังไงตัวถามหมหนแล้วนะอะกลับมาบ้านตอนทำไมถึงอยากคิดก็มันเป็นหวังเนาะมันทำอะไรไม่ได้มันแจะเอื้มของแค่นี้ยอ,อมเลยกระดุกกระดิกไม่ได้อะจะตะแคงตัวพลิกตัวอะไรเลยชีวิตมันหวังเนาะ มันก็เลยแบบทำงานอะไรก็ไม่ได้อย่างนี้หลายอย่างใจะยังคิดเลยว่า ทำไมตอนนั้นกูไ,เไปเจอใบตาออยวะมาเจอตอนนี้เหมือน่พอเอามากินได้มันเออมันขึ้นจริงเว้ยเราแหกปากได้ดังแล้วเวลาเราพูดมันออกมาจากเราไงเมื่อก่อนนี้พูดได้ไม่อย่างนี้นะพูดไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องเลยแล้วตอนนี้สามารถตะโกนได้ขนาดไหนฮะตะโกนได้ เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนนี้ไม่ได้อย่างนี้นะอืมันก็ก็ขึ้นแล้วก็เดินไปตากผ้าได้ก็มีแรงแล้วตอนนั้นมาเจอผลิตภัณฑ์เบต้าออยล์ได้ยังไงครับเจอในครัแล้วก็เห็นเจ้าของเจ้าของรีวิวว่าไม่ต้องเชื่องานวิจัยไม่ต้องเชื่อโฆษณาไม่ต้องเชื่อรางวัลที่ได้มาแต่ขอให้เปิดใจเชื่อ ตัวเองแล้วลองแล้วลองดูพี่ก็เลยคิดว่าเออลองดูก็ได้วะถ้าถ้ากูกินแล้วกูไม่ได้ผล <c oughs> กูกูด่าแน่กูดา่าแน่แล้วไปวันแรกรู้สึกอยังไงครับมันมันชื่นขึ้นนะ <c oughs> มันให้เราขึ้นในหัวนี่พอวันที่สองเออมันขึ้นไปม,มันมีแรงมันพูดได้ขึ้นครับ <c oughs> แบบว่าเรามีแรงมีแรงเดิน ล้างถ้วยล้างจานเอาผ้ามาตาก<ะ>มันรู้สึกเหนื่อยจากเมื่อก่อนนี้ที่มากแต่นี้นะสบายมากเลยเชื่อเลยว่าเอเบต้าอันนี้จริงยังว่าอยู่ยังคิดอยู่เลยว่าถ้าขึ้นนะมันมันก็ทำให้ชีวิตมีความหวังเนาะจากที่เรามีความหวังเลยอย่างนมีความสุขชีวิตมีความหวังมีผู้ชมทางบ้านที่ อาจจะยังไม่ได้แบบพี่หรืออาจจะแบบพี่หรือเป็นแล้วนอนอยู่กําลังรู้สึกความหวังในการใช้ชีวิตพี่อยากจะบอกอะไรก,กับกลุ่มคนเหล่านี้บ้างอยากจะบอกเขาว่าขอให้เปิดใจแล้วลองเบต้าออยด์ดูนะคะพี่แล้วขึ้นจริงคะ่ะแล้วถ้าไม่โทรสามมาดาพี่เลย <laughs> ถ้าถ้าเขาบอกว่าแพงถ้ากินแล้วคำว่าแพงจะจะไม่ จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณได้ลองดูตอนแรกโกดตัวเองก็ยังว่าแพงถ้าแพงแล้วไม่ได้ผลร้อยหนึ่งก็ยังแพงผมยังย้ำคำเดิมนะครับเหมือนตามที่สคริปต์พี่นกได้ยินเลยไม่ต้องเชื่อพี่นกครับไม่ต้องเชื่อรีวิวไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่องานวิจัยเชื่อตัวคุณเองครับพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วหลังจากนั้นผมรอไปถ่ายคุณที่บ้านครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่นกมากนะครับ